จะต้องทำอย่างไรเมื่อมีคนโอนเงินผิดมาบัญชีเรา มีคนโอนเงินผิดเข้าบัญชีของคุณ คุณต้องโอนเงินกลับคืนไปที่เลขบัญชีที่เขาระบุมาให้ ถ้ามีใครโทรมาแจ้งในลักษณะนี้ ก็ขอให้มีสติรู้ตัว ว่าคุณกำลังโดนมิจฉาชีพ เล่นงานเข้าแล้ว เพราะถ้ามีคนโอนเงินผิดมาเข้าบัญชีของคุณ เจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะทำการติดต่อมาหาคุณจริงๆนั่นแหละ แต่จะไม่มีการเร่งรัดตัดตอน ให้รีบโอนเงินคืนแน่ๆ เพราะเขาจะให้เวลาคุณได้ตรวจสอบบัญชีของคุณก่อนโดยสิ่งที่คุณต้องตรวจสอบ มีดังนี้ หนึ่ง สอบถามรายละเอียดเรื่องการโอนเงินผิด ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จำนวนเงินเท่าไหร่ และทำรายการผ่านช่องทางใดพร้อมขอชื่อและเบอร์ติดต่อกลับไว้ด้วย สอง ต่อมา ให้เรามาเช็คที่บัญชีของตัวเอง ผ่านโมบายแบงกิ้งหรือ call center ว่ารายการที่โอนผิด มีรายละเอียดตรงกับที่ได้รับแจ้งหรือไม่ สาม หากเป็นการโอนเงินเข้ามาผิดจริง ธนาคารจะติดต่อกลับเพื่อขอให้เรายินยอม ให้ธนาคารเป็นผู้ดึงเงินกลับไปให้บัญชีต้นทาง ดังนั้นอย่าโอนเงินเองนะครับ เรื่องแบบนี้ต้องรอบคอบมากๆ อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนโอนเงินคืนเองเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด หรือเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพใช้หลอกเรา เพื่อให้ทำบางสิ่งบางอย่างแทน ในกรณีกลับกัน หากเราเพิกเฉย ไม่ยอมคืนเงิน ก็อาจถูกฟ้อง ข้อหาฉ้อโกงทรัพย์สิน ที่ไม่ใช่ของตัวเองโดยเจตนาได้ ดังนั้น จัดการด้วยวิธีที่ถูกต้องจะเป็นการดีๆที่สุด ที่มา ดี พี เอ สถาบันคุ้มครองเงินฝาก คุ้มครองทุกจังหวะชีวิต